พี่ท็อปวันนี้มาได้ออกมาออกงานอีเวนต์เนาะ
ครับ
ห่างหายไปนานเหมือนกัน
โหนานมากครับครับ
เราเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยรู้สึกไงบ้าง
ใช่ครับตื่นเต้นมากครับนี่ยังตื่นเต้นอยู่เลยครับ จริงๆตอนอยู่หลังเวทีแบบโหยังคุยกับเข้มเลยเฮ้ยตื่นเต้นมากเข้มก็บอกตื่นเต้นเหมือนกันใช่ครับเราก็แบบยังคิดว่าเออเราออกอีเวนต์มาหลายครั้งแล้วแต่ว่ามันอาจจะห่างหน่อยแต่ครั้งนี้อาจจะเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยก็เลยตื่นเต้นมาก
จากผู้ใช้จริง
แต่คนเห็นลุคเราเปลี่ยนไป
ครับ ก็เหมือนจริงๆแล้วการที่เป็นพรีเซนเตอร์ J Hair เนี่ยก็ปรับเปลี่ยน หลายอย่างครับโดยเฉพาะลุคของเรานะครับก็มีการไว้หนวดอะไรเงี้ยครับก็จะปรับให้มีความเข้มมีความ ดูโตขึ้นดูเป็นลุคที่เปลี่ยนไปเพราะว่าเหมือน J Hair Serum เนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องหนวด ครับผมแล้วก็ผมเพราะฉะนั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านเส้นผมอย่างแท้จริงครับทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นผมคิ้วหนวดอะไรเงี้ยครับต่อไปก็อาจจะมีผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกอะไรเงี้ยครับ ก็เลยเราก็รู้สึกว่ามันเหมาะกับตัวเรามากเพราะว่าผมเองจริงๆแล้วผมเป็นคนที่ชอบไว้หนวดอยู่แล้วเพียงแต่ว่าโดยลุคเวลาการทำงานเนี่ย character ของตัวละครหรือแม้กระทั่งมาออกอีเวนต์ก็ตามอาจจะ โกนอะไรเงี้ยครับเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งก็ดีใจมากที่ เราได้เหมือนเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นครับ
อันนี้ที่ได้มาคือได้มาเพราะเจแฮน
คือมีพื้นฐานอยู่แล้วครับแต่ว่าคือผมเรียนอย่างนี้ว่าคือหนวดคนเราเนี่ยมันจะไม่ได้ต่อกันจนเสมอกันอะไรเงี้ยครับแต่ว่า J Hair เนี่ยก็ช่วยทำให้หนวดของเราช่วงที่แหว่งเนี่ย ขึ้นครับเต็มขึ้นครับ
ลุคเปลี่ยน feedback เป็นไงบ้างคะพี่
ก็ดีนะครับครับตอนแรกผมยังคิดเลยว่าเอ๊ะคนจะเข้าใจไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าคือจริงๆแล้วมันก็ดูอาจจะดูโทรมอะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่า feedback กลับมาก็ดีกว่าที่เราคิดอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆก็ทักว่าชอบลุคนี้อะไรเงี้ยฮะครับ
ฝากถึงคนที่แบบมีปัญหาเรื่องของผมของหนวดของอะไรอย่างเงี้ยแบบยังไงได้
ครับ ก็ผมฝากเรื่องของ การเหมือนเปิดใจกล้าที่จะเหมือนใช้สินค้าของเราครับ J Hair Serum เนี่ยอยู่มา2ปีแล้วนะครับ มีรีวิวมีคนใช้เยอะแยะมากมายครับไม่ว่าจะเป็นผมเองก็ตามนะครับหรือว่าคนอื่นๆที่ใช้นะครับคุณจะสังเกตเห็นได้เลยว่าโหมีป้ายโฆษณาเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเนี่ย ผมรู้สึกว่านี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อใจและเชื่อถือเพราะว่า ถ้าไม่เกิดการซื้อซ้ำเนี่ย คงจะไม่มีการโฆษณาอะไรขนาดนี้แน่นอนงั้นแสดงว่า มีความเชื่อมั่นจากผู้ใช้จริงอยู่แล้วมีการซื้อซ้ำ แล้วก็ ทำให้คนเนี่ย ใช้มีความเชื่อมั่นในตัวสินค้าแล้วก็ผมก็ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น อยากให้ทุกคนเปิดใจลองใช้สินค้าหรือจะเป็นตัวแทนก็ได้นะครับทางเพจของ J Hair ก็มีการรับ การรับตัวแทนด้วยนะครับก็ยังไงก็ฝาก J Hair Serum ด้วยครับสูตรใหม่นะครับผม
พี่ท็อปค่ะขออนุญาตถามนิดนึงค่ะเหมือนล่าสุดมันก็มีข่าวว่าพี่ท็อปค่ะโดนสาวคนนึงแจ้งความกลับค่ะพี่แล้วหลายคนก็โยงเป็นพี่อะไรอย่างเงี้ยอยากให้ชี้แจงนิดนึงว่าเกี่ยวข้องกับเรายังไง
เรื่องนี้ผมยังไม่ทราบนะครับคือถ้าถามในเรื่องของแจ้งความเนี่ย ผมเองก็ยังไม่ได้รับเอกสารอะไรใดๆนะครับ
คือทางทนายยังไม่ได้โทรมาแจ้งเราเลยใช่ไหมครับผมหรือว่ายังไงครับ
คือหมายความว่ายังไงครับ
ทางทนายเราครับได้แจ้งไหมครับว่าทางนั้นเขาได้ฟ้องเราครับ
เหมือนมีข่าวว่าไม่
ไม่ คือผมเรียนอย่างนี้ครับในเรื่องของการแจ้งความหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ มันจะต้องมีเอกสารส่งมาให้ผมใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นณวันนี้เนี่ยผมยังไม่ได้รับเอกสารใดๆ ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าสิ่งที่พวกพี่พูดถึงเนี่ยเป็นผมหรือเปล่า
ถ้าไม่งั้นย้อนกลับไปเราได้แจ้งความกับเพจเพจหนึ่งไว้ไหมครับ
ถูกต้องครับผมแจ้งความกับเพจเพจหนึ่งครับ
เนื่องจาก
แจ้งกับเพจหรือแจ้งกับรายบุคคล
กับตัวบุคคล
ผมแจ้งความเป็นเพจนะครับเพราะว่าผมไม่ทราบว่าตัวบุคคลคือใคร
เราไม่ได้ระบุว่าเป็นใครใช่ไหมครับ
ผมยังเรียนเหมือนเดิมครับว่าผมแจ้งความเพจครับ
แจ้งความเกี่ยวกับ
หมิ่นประมาท
หมิ่นประมาทหรืออะไรบ้างครับ
ใช่ครับคืออย่างที่ผมว่าพี่ๆน่าจะได้ทราบข่าวไปนะครับว่า มีการเขียนข้อความที่ จูงใจให้คนมีความเข้าใจผิดนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ผมเคยได้ให้สัมภาษณ์ไปแล้วว่าจะดำเนินคดีซึ่งผมเองผมเป็นบุคคลธรรมดาทั่วไปไม่ได้ทราบว่าเพจ นั้นคือใครนะฮะก็ได้มีความการแจ้งความไปเกี่ยวกับเพจโดยเฉพาะ
แต่เหมือนทางนนท์เขาชี้แจงมาประมาณว่าได้มีการคุยกันแล้วว่าเป็นการแจ้งความผิดตัวอะไรอย่างเงี้ยเขาได้มีการคุยกับพี่ท็อปจริงๆไหมคะตามที่เขาได้โพสต์
หมายถึงว่า บุคคลที่
ที่อ้างว่าเขาแจ้งความกลับผิดตัว
คือผมเรียนอย่างนี้ฮะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นการดำเนินการของพนักงานสืบสวนนะครับมีขั้นตอนหลายๆอย่างซึ่งผมไม่ขอลงรายละเอียดแต่ว่า มีการเข้ามาพูดคุยซึ่งทนายผมได้เข้าไปพูดคุยนะครับใช่ครับ
อย่างพี่ท็อปเองได้ติดตามคดีไหมคะเพราะเหมือนเขาก็บอกว่าทางศาลเนี่ยไม่รับแจ้งเพราะว่ามันไม่มีมูลเหตุว่าเป็นเขาอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับเพราะว่ามันเป็นความลับทางราชการแล้วก็เป็นเรื่องของพนักงานสืบสวน
ตั้งแต่เราแจ้งความไปอะไรอย่างเงี้ยมันมีขั้นตอนอะไรบ้างดำเนินการอะไรไปถึงไหน
อย่างที่เขา
ตอนนี้อยู่ในระหว่างการสืบสวนนะครับเรื่องของการสืบสวนเนี่ยผมเองเป็นบุคคลธรรมดาไม่ได้มีสิทธิ์ในการเข้าไปล่วงรู้หรือรับทราบว่าเกิดอะไรขึ้นมีวิธีการอย่างไร มันเป็นเรื่องความลับของทางราชการอันนี้ผมให้รายละเอียดไม่ได้เลย
ด้วยระยะเวลาที่มันค่อนข้างที่จะนานแล้วเรายังติดใจหรือว่าอยากจะเอาผิดหรือว่าอยากจะยังไง
ใช่ครับ พี่ๆยังว่านานเลย ผมก็ว่านานแต่ว่าคือเราก็ต้องเคารพใน กระบวนการทางด้านกฎหมายของเรานะครับแล้วก็ต้องให้เกียรติทางพนักงานสืบสวนเขา สืบนะฮะผมว่าจริงๆแล้วมันก็ ใครๆก็คงอยากจะให้เรื่องทุกอย่างมันจบเร็วที่สุดแหละ แต่ว่าเราต้องเคารพทุกสิ่งทุกอย่างตามกระบวนการกฎหมายเคารพสิทธิของแต่ละคนครับ
มันคืบหน้ายังไงบ้างไหมคะ
ครับ
มันคืบหน้ายังไง
ก็มีความคืบหน้าครับก็มีความคืบหน้านะครับ
อย่างเช่นแบบเขาจะยอมรับแล้วว่าเขาโพสต์ถึงเรา
คือผมใช้คำว่าเขาไม่ได้เพราะผมไม่ทราบเลย
คือตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใคร
ฮะ ส่วนตัวผมเองผมไม่ได้ไปก้าวก่ายตรงนั้นนะครับผมเรียนแบบนี้ดีกว่าเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันจะส่งผลต่อรูปคดีเพราะฉะนั้นพนักงานสืบสวนเองเขาก็มีหน้าที่ของเขาผมเองเป็นผู้เสียหายนะครับผมย้ำว่าตอนนี้จริงๆแล้วผมเป็นผู้เสียหายเพราะฉะนั้น ผมเองก็อยากเล่นก็อยากรู้ทุกอย่างเหมือนที่ทุกคนอยากรู้แหละแต่เราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันครับ
ยืนยันว่าไม่ได้เป็นการแจ้งความผิดตัวก็คือแจ้งเหตุอย่างเดียว
ใช่ครับผมแจ้งความเพจครับ
และการที่เขาฟ้องกลับมามันมีผลกระทบต่อเราไหมครับหรือว่าอยากจะชี้แจงไงว่า
พอมันมีข่าวว่าเป็น
คือพอมันมีข่าวผมก็ยังไม่ได้เห็นข่าวอะไรนะผมก็เพิ่งทราบอย่างที่ว่ามันจะเป็นข่าวแต่ว่า ผมก็ไม่ได้กังวลอะไรเพราะว่าเราไม่ได้ทำผิดอะไร ผมอย่างที่ผมเรียนไปเลยผมแจ้งความเพจจริงครับ
ยังไม่มีเรื่องของหมายศาลหรือกฎอะไรมาถึงเราใช่ไหม
ใช่ครับก็มันเป็นเรื่องของเอกสารนะครับมันไม่ตอนนี้ณตอนนี้ยังไม่มีผมก็ตอบได้เท่านี้ครับ
สมมติถ้ามันเป็นเราจริงๆขึ้นมาแอบวิตกหรือว่าหวั่นใจอะไรกับเคสตรงนี้
ก็ไม่ได้กังวลอะไรนะครับ
พี่ถามอีกนิดนึงเขาบอกว่าถ้าเหมือนอันนี้สมมติในกรณีถ้าเขาบอกว่าพี่ท็อปเนี่ยก็คือแบบไม่ได้ทราบจริงตามที่เขาว่าอย่างเงี้ยเขาบอกว่าอยากจะให้เราขอโทษอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้
หรือถอนหรืออะไร
จริงๆมันหรือถอนฟ้องอะไรอย่างเงี้ย
คือหมายถึงว่าบุคคลคนนั้นต้องการให้ผมขอโทษ
ใช่เขาบอกมาตอนแรกเนี่ยต้องการแค่ขอโทษแล้วก็ถอนฟ้องก็คือจบแต่เหมือนแบบ ทางพี่ท็อปเองก็แบบนิ่งไปเป็นเดือนอะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าเขาเลยอยากจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดอะไรเงี้ยพี่
ครับอันนี้ก็เป็นสิทธิของเขานะครับผมเองก็ต้องเคารพในสิทธิของเขาครับ
ค่ะ พี่ท็อปค่ะแล้วกับทางเพจเขาส่งตัวแทนมาคุยไกล่เกลี่ยกับเราไหม
ไม่มีเลยครับ
ก็คือเงียบ
ใช่ครับ
ตำรวจ
นี่คือสิ่งที่น่าตกใจเหมือนกันครับ
เออ วันนี้ก็ยังยืนยันว่ายังจะเอาผิดกับเขาอยู่
ครับ ก็ดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับกับเขาเนี่ยผมไม่อยากใช้คำว่าเขาใช่ครับผมอยากใช้คำว่าเพจมากกว่า
เพจกับเพจ
คืออย่างที่ทุกอย่างที่ผมเรียนแจ้งไปเลยผมได้มอบหมายให้ทนายไปแจ้งความณวันนี้คืออยู่ใน ขั้นตอนของการสืบสวนของเจ้าหน้าที่สืบสวนครับ
ในเรื่องของสภาพจิตใจครอบครัวคุณแม่ต่างๆเป็นยังไง
พอย้อนกลับ
คุณแม่ก็ดีขึ้นครับ
ไปวันนั้นอะไรมันคือจุดที่ทำให้เราต้องถึงขึ้นมาแจ้งความแล้วก็ฟ้องในวันนี้ครับ
คือผมมองประเด็นนี้ครับผมมองประเด็นที่ มันมีการเขียนข่าวเท็จขึ้นมาเพื่อโจมตี ผมและครอบครัว ซึ่ง มีการได้ชี้แจงไปแล้วจาก บุคคลคนหนึ่งซึ่งบอกไปแล้วว่ามันไม่ใช่ความจริงนะครับ ซึ่งเป็นตรงนี้เนี่ยผมก็เลย ไม่เข้าใจว่า ทำไมถึงต้องมาทำร้ายผมและครอบครัว ผมเองผมไม่เคยทำอะไรให้เขาหรืออะไรยังไงเลยนะฮะผมไม่แน่ใจและผมก็ไม่ทราบและผมมองว่า คือคุณมีคนติดตามเยอะอ่ะ บางครั้งบางสิ่งที่คุณเขียนน่าจะต้องพิจารณาหาข้อเท็จจริงมาแล้ว มันกระทบถ้าสมมุติว่า วันนั้น คุณพ่อผมไม่ได้อยู่กับแม่ จะเป็นยังไง มัน คือในฐานะที่ผมเป็นลูกอะคุณแม่ผมพูดตรงๆคุณแม่ผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับวงการบันเทิงหรือใดๆเพราะฉะนั้นภูมิต้านทานของคนแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ผมเรียนอย่างนี้จริงๆแล้วถ้าเป็นครอบครัวอื่นล่ะ ครอบครัวที่ เขาอาจจะมีเรื่องเครียดอยู่แล้วก็ได้ มันกระทบต่อจิตใจ แล้วผมไม่คิดว่าเรื่องนี้มันจะ เป็นเรื่องที่ดีมันควรจะ มีวิจารณญาณมากขึ้นนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะเรียกร้องมากกว่าผมไม่ได้อยากจะมาหาเรื่องหรืออะไรแต่ผมย้ำว่าวันนี้ผมเป็นผู้เสียหายครอบครัวผมเสียหาย ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้มีการขอโทษไม่ได้มีการลงขอโทษใดๆทั้งสิ้นเลย
ตอนนี้สภาพจิตใจคุณแม่เป็นยังไงบ้างคะโอเคขึ้น
ก็โอเคขึ้นครับใช่ครับเราก็ คือมันก็ผ่านมานานแล้วเหมือนกันนะครับ3 เดือนกว่าแล้วอะไรเงี้ยครับก็เราก็ให้กำลังใจกันคุณแม่ก็เข้มแข็งขึ้นครับ
คนรอบนอกที่เขาไม่รู้เข้าใจผิดของครอบครัวพี่ท็อปยังไงบ้างครับมันมี feedback อะไรแบบนี้เข้ามาบ้างไหม
คือจริงๆแล้วอ่ะผมว่าคนที่รู้จักครอบครัวผมจริงๆอ่ะเขาก็ไม่ได้เชื่อในข่าวหรอก แต่ คือคุณลองนึกภาพ สายโทรศัพท์ที่โทรเข้ามาตลอดเวลาแล้วมาถามเรื่องเนี้ย มันกระทบกระเทือนต่อจิตใจนะใช่ครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว การที่ต้องเสพข่าวอะไรตลอดเวลาแบบเนี้ย ถ้าจิตใจไม่ได้แบบ เข้มแข็งมากพอ บางครั้งมันก็ส่งผลเนาะแล้ว เขาอายุเยอะแล้วอะครับ เขาอายุเยอะแล้วอะ
ในส่วนตัวพี่ท็อปเครียดไหมคะเพราะเหมือนแบบเรื่องมันก็มาเกิดขึ้นอีกแล้วอะไรเงี้ย
ครับ หมายถึงว่า
เหมือนวันเนี้ยค่ะยังเครียดอยู่ไหม
ผมไม่ได้เครียดอะไรนะครับไม่ได้เครียดอะไรเพราะว่า เราก็ทำตามขั้นตอนของ กฎหมายนะครับ เราทำได้เท่าที่เราทำได้เราทำดีที่สุดแล้วณวันนี้นะครับสิ่งที่ ผมว่าควรจะทำก็คงเป็นเรื่องของการปรับใจของตัวเองแล้วก็ดูแลสภาพจิตใจของคุณแม่
หลังจากข่าวออกไปวันนี้ถ้าเกิดว่าทางเพจมีการติดต่อมาขอโทษหรืออะไรเงี้ย
อยากไกล่เกลี่ยอย่างเงี้ยค่ะ
จะสามารถคุยกันได้ไหมคะ พี่ขอโทษ
คิด
ก็ ผมขอดู คำพูดของเขาดีกว่าครับผมอยากทราบเหตุผลเหมือนกันว่ามันคืออะไรนะครับ ตรงนี้ผมคงยังตอบให้คำตอบไม่ได้
มีกำลังใจดีๆบ้างไหมครับช่วงที่ผ่านมา
<laughs> ก็มีครับก็จริงๆแล้วก็คือคุณพ่อคุณแม่น้องชายหรือว่าคนรอบข้างแฟนคลับ คนเพื่อนๆของเราคนที่รักเราทุกคนเขาก็ให้กำลังใจกับเราอะไรครับแต่ส่วนตัวผมแล้วผมพูดจริงๆว่าผมค่อนข้าง เฉยๆใช่เพราะว่าเราอยู่ในวงการนี้เนาะเราก็เห็นข่าวเห็นอะไรแบบนี้มาค่อนข้างมากพอสมควรแต่ประเด็นมันคือมันไปกระทบกับครอบครัวของเรา เราก็รู้สึกว่า ในฐานะที่เราเป็นลูกชายคนหนึ่งเราก็ควรจะต้อง ปกป้องคุณแม่แล้วก็ ต้อง เรียกร้องยืนยันความถูกต้อง
กับเรื่อง
สถานะหัวใจวันนี้
หัวใจที่ไม่ใช่คนในครอบครัว
เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
อัปเดต
ไม่มีอะไรเลยครับ
เออ มีไหมครับมี
ว่างเปล่า
ไม่มีครับ
โสดหรือยังไงนะครับ
โสดครับ
โสด ที่เคยมีข่าวว่าแบบกิ๊กจุกจิ๊กอะไรนี้ไม่มีแล้วใช่ไหม
มีข่าวกุ๊กกิ๊กด้วยเหรอครับ
กับน้องอะกับน้องหยดน้ำ
กับน้อง หยดน้ำ
อ๋อครับ
ที่มีข่าวว่าคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับครับก็ไม่ได้คบกันแล้วครับ
อื
ครับ
นานแค่
ม
4 เดือนแล้วครับ
ข่าวกระทบไหมคะหรือว่าก่อนหน้าที่จะเป็นข่าว
ก่อนหน้าครับ
ไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดข่าวที่เกิดขึ้น
ครับผม
จบกันด้วยสวยงามไหมครับพี่ท็อปหรือว่ามันเป็นประเด็นอะไรหรือเปล่าทำไมถึงแบบ จากกันแบบว่าเร็ว
ก็จริงๆแล้วไม่มีใครอยากจากกลับนะผมว่านะแต่ว่า สิ่งที่ต้องยอมรับก็คือคนเรา พอทุกอย่างมันจบแล้วเราก็ต้องยอมรับ ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นเท่านั้นเองผมว่าการที่มันจะจบ ดีหรือไม่ดีหรือหาเหตุผลอะไรยังไงที่มารองรับอ่ะมันก็คงไม่มีประโยชน์ไม่มีใครไม่เสียใจกับการเลิกลาครับ เพียงแต่ว่าเราจะทำยังไงให้ใจเรามันดีที่เร็วที่สุดเราไปโฟกัสกับอะไร ใช่ครับเราวางอารมณ์ยังไง
เหมือนมีหลายๆเรื่องเข้ามารุมๆกันช่วงนั้นเนาะตอนนี้โอเคแล้วเนาะ
ใช่ครับเราตอนนั้นนี่คือสุดยอดจริงๆครับ
สุขเศร้าประสาวแซ่บ
ตอนนี้โอเคแล้วพร้อมลุยต่อ
ครับ ครับผม
โอเค
เปิดใจรับคนใหม่ยังคะ
ไม่ครับหมายถึงว่าไม่ได้คิดว่าจะเปิดใจหรือว่าจะปิดอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ เหมือนวันนี้เราก็ทำงานไปถ้ามันมีก็มีไม่มีก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยครับผมไม่ได้ เราก็ผ่านมาเยอะมากแล้วเหมือนกัน <laughs> แล้วก็เข้าใจในวิถีของมันมากกว่า
เขากลัวไหมว่าข่าวมันจะทำให้ผู้หญิงที่เข้ามาเขาดูจากข่าวมากกว่าดูจากตัวตนของเรา
กลัวเรา
เขาจะตัดสินจากข่าว
ไม่ โหก็ไม่ได้กลัวนะครับ มันไม่ได้ผิดเขาก็ไม่ได้ผิดที่จะตัดสินผมจากข่าวแต่ว่าถ้าจะมีคนเข้ามาสักคนหนึ่งแล้ว ถ้าเขาเลือกจะตัดสินจากข่าวเขาก็คงไม่เข้ามาตั้งแต่แรกแล้วหรือเปล่าใช่ไหม ผมว่าไม่ได้กังวลเรื่องนั้นครับ
อ่า ครับอัปเดตงานนิดนึงเห็นว่าเรื่องสัญญาเหมือนจะไม่ได้ต่อหรือว่าใกล้หมดหรือยังไง
ครับ ก็ยังไม่ใกล้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องงงๆเหมือนกันนะฮะคือยังผมยังมีสัญญาอยู่กับช่อง3
เออ ประมาณกี่ปี
ผมขออนุญาตไม่เรียนแจ้งดีกว่าว่าสัญญาเหลือเท่าไหร่นะผมจำเป็นจะต้องให้เกียรติทางช่อง3นะครับแต่ว่าผมยืนยันว่านะวันนี้ผมยังมีสัญญาอยู่กับช่อง3แล้วก็ผมจะยังคงอยู่กับช่อง3ต่อไป
ถ่ายละครอยู่ค่ะเรื่อง
นะครับใน ถ่ายละครอยู่2เรื่องครับเรื่องปมเสน่หา
เออ
แล้วก็เรื่องเกมล่าทรชนครับ
ยังไม่มีความคิดเรื่องอิสระหรือว่ายกย้ายอะไรเนาะสำหรับเรา
ผมว่าอันนั้นมันเป็นเรื่องของอนาคตนะครับแล้วก็ณวันนี้มันยังมีสัญญาอยู่มันไม่จำเป็นจะต้องมาคิดอะไรเรื่องนั้นอ่ะใช่ครับแล้วก็ เรื่องนั้นมันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ ใช่ผมไม่ได้มีสิทธิ์ไปแบบบอกว่าต้องสัญญากับผมเป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่ต้องเหมือนมอบโอกาสให้กับผมครับ
อ่ะได้ดู
มีช่องอื่นมาจีบบ้างไหมคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้แบบหลายคนเขาก็นิยมเป็นอิสระอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าณตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะครับใช่ครับ
แต่รอชมผลงานเมื่อไหร่
ครับ
ผลงานละครเมื่อไหร่
ปีหน้า
อยากรีบ <laughs> เสร็จแล้วเหมือนกันครับ
รีบเนาะ ปีหน้าเนาะ
น่าจะปีหน้าครับแต่ว่าไม่ทราบว่าเดือนไหน
โอเคครับขอบคุณนะครับพี่ท็อปมีครับพี่ท็อปมี
โอเคค่ะถ่ายรูปค่ะ